สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช ตำบลปากแพรก อำเภอทุ่งสง ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าแห่งที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดสร้างขึ้นในพื้นที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลพบุรี จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ทรงได้รับการสถาปนาพระเกียรติยศในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานชื่อว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า และพระราชทานพระราชานุญาต ให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ชื่ออาคารด้วย สำหรับอาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าแห่งนี้ เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเสร็จเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทดแทนอาคารที่ทำการหลังเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมและมีพื้นที่ใช้สอยที่จำกัด ไม่สามารถรองรับการขยายงานและเครื่องมือที่เพิ่มขึ้นได้ เพื่อเป็นศูนย์กลางให้บริการโลหิตแบบครบวงจร แก่โรงพยาบาลในเครือข่ายภาคใต้ หก จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดชุมพร จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง และจังหวัดกระบี่ โดยมีเป้าหมายจัดหาโลหิตให้ได้ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ยูนิตต่อปี เพื่อให้มีโลหิตในการรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอ ทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์ฉุกเฉิน ประกอบด้วย อาคารสามหลัง หลังที่หนึ่งเป็นอาคารสำนักงานสูงสามชั้น มีห้องต่างๆ อาทิ ห้องปฏิบัติการตรวจคัดกรองคุณภาพโลหิต เช่นตรวจหาสารพันธุกรรมโรคติดเชื้อทางโลหิต วิธีอนุชีววิทยาหรือ แนท ตรวจหมู่โลหิต ตรวจแอนติบอดีต่อเม็ดเลือดแดง ด้วยเครื่องตรวจคัดกรองแอนติบอดีที่ไม่พึงประสงค์ และและตรวจโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี และเชื้อซิฟิลิส ด้วยเครื่องตรวจโลหิตอัตโนมัติ ห้องผลิตส่วนประกอบโลหิต ดำเนินการคัดแยกโลหิต เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการเตรียมส่วนประกอบโลหิต สาม ส่วน ได้แก่เม็ดเลือดแดงเข้มข้น เกล็ดเลือดเข้มข้น และน้ำเหลืองหรือพลาสมา ปัจจุบันภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด ได้มีการนำถุงสำหรับเตรียมส่วนประกอบโลหิตมาใช้ สามารถช่วยลดจำนวนเม็ดเลือดขาวได้ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้า ซึ่งจะส่งผลให้โลหิตที่ได้รับบริจาคสามารถเข้ากับผู้ผู้รับบริจาคได้ดียิ่งขึ้น และดำเนินการตรวจแบคทีเรียปนเปื้อนในโลหิต ตามมาตรฐานของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย เพื่อให้โลหิตที่จะถูกนำไปจ่ายในขั้นตอนต่อไป มีความปลอดภัย เกิดประสิทธิภาพเหมาะสมกับผู้รับได้มากที่สุด และห้องรับบริจาคโลหิตให้บริการแก่บุคคลที่มีความประสงค์บริจาคโลหิต รองรับจำนวน แปด เตียง โดยมีการรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก สาม เดือน หรือปีละ สี่ ครั้ง รวมทั้งมุ่งเน้นการเพิ่มจำนวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ให้มีจำนวนมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน หลังที่สองเป็นอาคารจัดเก็บพลาสมาและพัสดุสูง สาม ชั้น ประกอบด้วยห้องต่างๆ เช่นห้องเย็นเก็บรักษาโลหิต ห้องแช่แข็งพลาสมา และห้องเตรียมอุปกรณ์รับบริจาคโลหิตหน่วยเคลื่อนที่ และหลังที่สาม ชั้นเดียว เป็นอาคารกักกันขยะ